สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วก็ท่านสมาชิกผู้สนับสนุนรายเดือนนะครับ คุณพาคินนะครับ คุณสุดแก้ว CK คุณยูซุภูมิพงศ์คุณฟิวรี่ดีนอตบู คุณมิสเตอร์ต่อเต่า แล้วก็คุณคิงเคซีคอมเมดี้นะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Xzilla Gamer นะ ก็อยู่กันกับเกมกันดั้มวางแผนบนมือถือ SD Gundam G Generation ETERNAL นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะเดี๋ยวมาสรุปนะครับในส่วนของ Evolution Quest นะครับของ Story Event นะครับ ตัว MS IGLOO นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะ มีเพื่อนขอไว้นะครับ ก็ในส่วนของการทำ Evolution Test นะครับ ตรงนี้ถ้าทำครบเนี่ย เราก็จะได้ตัวคะแนนมานะครับมันก็อยู่ตรงนี้นะ
素晴らしい成果です。まさに
ก็คือเป็น mission ทั้งหมดที่เราต้องเก็บนะครับมันจะเป็น
継続は力なりですね。
Technical Evolution Report นะครับซึ่งจะต้องเก็บทั้งหมดก็คือ 8,500 นะครับ พวกของรางวัลเนี่ยก็จะเป็นพวกเฟืองหุ่นนะครับ จากซีรีส์ของ MS IGLOO นะครับ แล้วก็มีพวกตั๋วกาชานะ รวมถึงนะครับมี ตัวนี้นะครับเป็นบวก ATK 7% ของ MS IGLOO นะครับ แล้วก็ตัวนี้ part อีกอันหนึ่งบวก HP 7% นะครับ แล้วก็พวกของปลด SP 100 นะครับ ที่เราให้ดูไปแล้วก็รวมถึงไอตัวปลด SSP นะครับ รู้สึกจะมีอยู่ 20 นะ มีฉายาด้วยนะครับ มีฉายาด้วย ซึ่งแต้มสูงสุดจะอยู่ตรงนี้นะ 8,500 นะครับ 8,500 ก็จะได้ของครบนะ เนี่ยที่เหลือมันจะเป็นพวกของอัปเกรดแหละทั่วไปนะครับ รวมถึงมันจะมี 3 quest นะครับ ที่ต้องไปจบในส่วนของ Another 8 นะ ด้วยเงื่อนไข Sion Tag นะครับ เงื่อนไขด้วยหุ่นซีรีส์ของ MS IGLOO นะครับ แล้วก็เงื่อนไขหุ่นสร้าง นะครับ อันนี้แยกทำได้หรือว่าจะใช้ทีมเหมือนที่ผมทำให้ดูคลิปก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับ สำหรับในส่วนของรายละเอียดนะครับ ตรงส่วนนี้ ในส่วนของ Evolution Test นะครับ มันจะแยกเป็นแต่ละหุ่นนะ อย่างของ Big Rank นะครับ อันที่น่าจะ ต้องมาคอยกดเล่นมือก็คือต้องเอา Big Rank นะครับ จัดการศัตรู 5 ตัวนะครับ เพราะว่าถ้าเรา auto หมดบางที ทีม auto มันยิงตายหมดไง Big Rank ไม่ทันได้ยิงนะครับ บางทีมันก็คำนวณยาก เอา Big Rank ยิงจบปุ๊บแล้ว auto ก็ได้นะครับทรงประมาณนั้น ตรงนี้ก็เป็น ให้ Big Rank ขึ้นที่ 8 ช่องนะครับ คือเวลากดไปมันจะมี attention นะ ก็คือกดแล้วมันจะไปที่ด่านเลยนะครับ ตรงนี้ก็ Big Rank รอดนะครับ ตรงนี้ก็ลง Another ให้ผ่านนะครับ 1 ครั้ง นะไอ้ที่ยากๆน่าจะมี ของ Big Rank เนี่ย มันจะมียิง 5 ตัวศัตรูนะครับ ยิง 5 ตัว แล้วก็ รู้สึกว่าจะมีอันนี้ เนี่ยอันนี้นะครับมันจะใช้เกียวกุ๊กนะครับของเฮอร์เบิร์ต วอนคอสเปนนะครับตรงนี้ก็จัดการศัตรู5ตัวเหมือนกันเวลาเล่นจริงๆมันไม่ยากขนาดนั้นหรอกนะจริงๆไม่ต้อง up level ก็ได้นะครับใช้หุ่นสาย sup ไปวางแล้วก็ให้ช่วยยิงนั่นแหละนะครับอันนี้ของบิ๊กแรงนะ บิ๊กแรงก็ไม่ยากแล้วก็ ของออกโก้นะครับของออกโก้นี่มันเป็นตัวระดับรู้สึกจะเป็นระดับ R นะ อันนี้ก็จะมี อันที่ยากนะครับก็คือส่ง ซีรีส์ของอีกลูลง3ตัวนี้อันนี้ไม่ยากถ้าพูดถึงยากน่าจะเป็นอันนี้ที่ต้องใส่ระดับ R นะครับแต่ถ้าเอาพร้อมกันมันก็จะเงื่อนไขเยอะไปอีกนะครับแต่ค่อยๆผ่านได้แต่มันจะกินพลังงาน นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ นะแล้วก็ใช้ออกโกรอดชีวิตก็แค่เดินหลบไป ใช้ออกโกยิงบอล3ตัวนะครับยิงบอล5ตัว นะแล้วก็อันนี้จบใน3 turn นะครับ ตรงนี้ใช้ตัวระดับ R 6ตัวนะครับก็คือถ้า6ตัวมันก็จะผ่าน3ด้วยนะ ด่านเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับต้องกด attention ไปนะครับ โอเคตรงนี้ก็ใช้ unit ของซีรีส์อีกลูนะครับ3ตัวแล้วก็อันนี้ผ่านด่าน8ภายใน2 turn ด้วยการมีออกโก้ลงไปนะครับ ก็ไอตอนใช้ออกโก้เนี่ย จริงๆถ้าเกิดเล่นตามเงื่อนไขผมมันก็ได้นะครับอันเดียวแล้วก็เร่ง turn หานักบินที่มันดีกว่าที่ผมทำคลิปให้ดูนะครับมันก็จบ2 turn ได้ แล้วก็อันนี้จะเป็นของเซก๊อกนะครับ ของเซก๊อกนี่ มันจะลำบากนิดนึงตรงที่ทีมแอเรียลนะครับ ก็คือแอเรียยูส มันจะเป็นพวกหุ่นบินนะครับหุ่นบินอยู่บางตัวมันจะเป็น tag ของมันอยู่นะรู้สึกว่ามันจะต้อง6ตัวเลยมั้ง นะครับไอ้3ตัวเนี่ยง่ายแต่มันจะมีอันหนึ่งที่6ตัวแล้วก็จะมีที่ต้องใช้เซก๊อกจัดการศัตรู5ตัวนะครับกับจัดการยานซาลามิด3นะที่ด่านนี้รู้สึกมันจะมียานซาลามิดโผล่มาอันหนึ่งก่อนแล้วก็อีก turn หนึ่งโผล่มาอีก3ลำนะครับ แล้วก็นี่ไงใช้แอริยูส6ตัวนะครับ อันนี้ถ้าเกิดเล่นทีเดียวเนี่ย ตอนเอาหุ่นลงมันก็ต้องไปเอาหุ่นของซีรีส์โมบิสูทกันดั้มมาด้วยนะครับ6ตัว <laughs> ก็จะยากนิดหนึ่งนะแต่ว่าถ้าจะแยกกันก็จะง่ายขึ้นแต่ว่าอย่างที่บอกนะมันเปลืองพลังงาน นะครับ แล้วก็ของซูด้า ไอ้สามอันนี้จะง่ายแล้วซูด้านะครับ ซูด้านี่รู้สึกว่าจะเป็นใช้หุ่นที่เป็น tag ของโมโนไอนะครับ5ตัวแล้วก็อันนี้หุ่นระดับ SR นะครับ5ตัว แล้วก็อันนี้เอาซูด้าลงไปนะครับแล้วก็ ซูด้าเดิน8ช่องนะ ตรงนี้มี ลงโมโนไอ6ตัวนะครับ โมโนไอ6ตัวกับหุ่น SR 6ตัวตรงนี้อาจจะต้องใช้หุ่น SR นิดนึงแต่ตอนที่ผมเล่นเนี่ยทีมหนึ่งผมใช้ one shot ผมเอา ไอตัว Freedom SR ลงมา 2 ตัวนะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ย ผมใช้หุ่นที่เป็น Mono Eye แปะเข้ามานะครับ ในทีมของ One Shot น่าจะเป็นซาซาบิกับไอไซโคซาคุหรือไงนั่นแหละนะ <laughs> จำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะครับ ส่วนอีกทีมหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นทีมพวก Mono Eye เลยนะอันนี้ที่ผมเล่นเนี่ยก็จะมีซูด้าอยู่ทีม 2 นะครับ ส่วนอันนี้นะครับของฮิลดอฟของฮิลดอฟเนี่ยก็จะเป็น Mono Eye เหมือนกัน จะต่างกันตรงที่อันนี้มันจะให้ใช้หุ่น SNR ลงนะครับ 5 ตัว แล้วก็อันนี้เอาฮิลดอฟนะครับ จัดการศัตรู 5 เครื่องนะครับ แล้วก็ต้องไปจัดการไอตัวเนี้ย 618 MBT นะครับ นะ อันนี้ก็ต้องจัดการมันด้วยนะครับ รวมถึงมีต้องยิงซาคุทู3เครื่องนะครับ เนี่ย คือพอกดลงเราก็มานั่งค่อยๆดูนะ แล้วก็อันนี้อย่างที่บอกนะครับ ก็คือใช้ Mono Eye 6 ตัวนะครับ ในทีมนะ รู้สึกมันจะคนละด่านกันนะครับ ก็ต้องลองกด attention ดู ว่าตอนผมเล่นผมก็กด ถ้ามีด่านไหนที่มันต้องบังคับตัวอย่างเงี้ย ผมก็จะเอาตัวที่มันบังคับยิงให้จบก่อนแล้วก็auto ผ่านไปนะครับ ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นอันสุดท้ายนะครับของจมการนะครับ อันนี้ก็คือ Zeon Tag นะครับZeon Tag 5 ตัว แล้วก็หุ่นระดับ SR 5 ตัวนะครับ ตัวข้างล่างนี้นะครับ ให้เอาจอมุนการจัดการศัตรู 3 ตัว ก็คือถ้าอัพเลเวลเต็มยังไงก็ได้หมดอยู่แล้วแหละนะครับ แต่ถ้าไม่อยากอัพเลเวลก็ใช้วิธีเอาหุ่น sup นะครับ หุ่น sup UR ไปช่วยยิง หุ่นโจมแล้วนักบิน sup ก็ได้ <laughs> แล้วแต่ถนัดเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีใช้หุ่น Zeon Tag 6 เครื่องนะครับ แล้วก็อันนี้ SR 2 เครื่องอีก quest หนึ่งส่วนอีก quest ล่างสุดนี้ก็คือจะเหมือนกันเล่นด่าน 8 นะครับ ให้ผ่านใน 2 turn นะ ปกติก็คือตอนเล่นครั้งแรกรู้สึกว่าผมจะใส่พวกทีมหลักนี่แหละ แล้วก็เอาตัวพวกนี้แปะเข้าไปนะครับ แล้วก็auto ไปนะ แล้วก็สุดท้ายค่อยมาเก็บ quest ตรงนี้นะครับ ไอในส่วนของไม่ใช่อันนี้ ไอส่วนของ mission นะครับ
いい感じですね。
แค่นั้นแหละนะครับแค่นี้ก็จะได้ของครบแล้ว
この調子で頑張りましょう。
ก็กิจกรรมนี้ก็จะจบประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่ากิจกรรมสั้นกันนะ <laughs> นะครับ รอดูอีกทีนี่ก็คือนู่นเลยนะครับ วันที่ Master League มานะโอเค ก็คลิปนี้นะครับ มาสรุปสั้นๆนะครับ กับกิจกรรม Story Event Hero Senki Gundam MS IGLOO ไว้เท่านี้แล้วกัน หากใครที่ชอบนะครับ ถูกใจและคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กับกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันในช่องนะรวมถึง Subscriber ทุกคนนะครับ แล้วก็ท่านสมาชิกผู้สนับสนุนรายเดือนนะครับ คุณคิงเคซีคอมเมดี้คุณมิสเตอร์โตเต่า คุณฟิลลี่ดีนอตบู คุณยูซุปภูมิพงศ์คุณสุดแก้วซีเคแล้วก็คุณผาคินด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ